สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมครับทีนั่นเองครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาสอนการเขียนบอท เปียโน อ่ะเนี่ยอันเนี้ยเปียโน โดยที่บอทอันนี้จะทำการ คล้ายๆกับตัวของ aimbot ครับ ส่วนใครที่ยังไม่รู้จัก aimbot ครับผมจะอธิบายให้ฟังก็คือ aimbot คือโปรแกรมที่จะล็อกจุดต่างๆครับ ก็คือถ้าเป็นบอทของเปียโนนี้ก็คือจะล็อกกดเปียโนให้อัตโนมัตินั่นเอง อ่ะ เรามาเริ่มกัน ก็ต้องขอบคุณ อันนี้ผมไม่ใช่คนเป็นคนคิดเองนะครับ ก็ต้องขอบคุณตัวของคุณ Client Bros ครับสำหรับใครที่อยากติดตามโค้ดที่เจ๋งๆ มันๆนะครับ ก็สามารถไปติดตาม ที่ช่องนี้ได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ มาผมเป็นคนจะมาเผยแพร่ให้ทุกคนฟัง สิ่งแรกที่เราต้องทำครับ ก็คือเปิด CMD ขึ้นมาก่อนครับ เปิด CMD ขึ้นมาครับ และเรา พิมพ์อันนี้เข้าไปครับ พิมพ์ไปทีละอันเลยนะ ให้ครบทั้ง 4 อันครับ แล้วก็อันนี้สุดท้ายละ เพิ่ม ก็ประมาณนี้ แต่คือของพวกคุณอาจจะโหลดนานหน่อย เพราะว่า สำหรับใครที่ยังไม่เคยเขียนนะ มันก็จะมี แต่ถ้า ใครที่มีแล้วมันจะขึ้นว่า require already sufficient certified ก็คือมีอันนี้อยู่ใน library เรียบร้อยแล้ว แล้วก็แค่กดปิดอันนี้ไปหลังจากมัน ทำการ install เสร็จแล้ว กลับมาที่โฟลเดอร์ครับอันนี้สร้างไว้ในโฟลเดอร์ไหนครับ กด new ครับ text documentary ครับ และเราเขียนตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้ครับ และเปลี่ยนนามสกุลครับ เป็น py มันขึ้นอะไรก็ให้กด yes ซึ่งแน่นอนว่ากดคลิกขวา ที่ไฟล์และ edit with idle ของคุณเป็นเวอร์ชันอะไรก็ได้แล้วแต่ ซึ่ง สิ่งแรกที่เราเลย มันแล้วแต่คุณเลย และ เราต้อง มาตัวของ เราต้องหาตัวพิกเซลของแต่ละตารางก่อนครับ เราก็แค่กด run แล้วกด Python Shell อันนี้มา และ เขียนคำว่า import PyAutoGUI และเขียน PyAutoGUI จุด display mouse position วงเล็บเปิดปิด และเราเมาส์มาชี้ที่ตรงนี้ 3 2 1 ทำให้ครบทั้ง 4 ช่องนะครับ และ Ctrl C เพื่อออกนั่นเอง และแน่นอนว่า สิ่งที่เราต้องทำนั่นก็คือจดครับผม โอเค เมื่อเราได้ทั้งหมดมาแล้วใช่ไหม เราก็ enter มา เราจะเห็นได้ว่า ตัวของไอ้พวกนี้นั้น ไอ้ตัวค่าของ y หรือค่าของแกนแนวตั้ง มันไม่เท่ากัน ถ้าเราอยากให้มันเท่ากันใช่ไหมครับ จะเห็นได้ว่า ตำแหน่ง x เนี่ย ตำแหน่งอันนี้ เห็นไหม x y อันนี้ใช่ไหม มันคือตำแหน่งนี้ ก็คือเวลาผมเคลื่อนไปอย่างเงี้ย มันจะ เขาเรียกอะไร มันจะคาดเคลื่อนไปประมาณ 0 3 ประมาณนี้แหละ เราจะปรับให้มันเป็น 340 ทั้งหมดครับ และขั้นตอนต่อมาครับ เราต้องใช้คำสั่ง def หรือ define def เขาเรียกอะไร แต่ที่รู้ตัวเต็มมันคืออย่างเงี้ย เนี่ย มันคืออย่างเงี้ย มันเขียนอย่างเงี้ย แต่ผมจะใช้คำว่า def ครับ คลิก x และ y โค colon อ่ะ เมื่อได้ประมาณนี้แล้ว แล้วก็มาที่คำสั่งต่อไปคือ y keyboard จุด แน่นอนมันคือจุดใช่ไหมครับ เราก็ต้อง is underscore place วงเล็บเปิดปิด quote ครับจริงเราจะตั้งตรงนี้เป็น A ก็ได้นะ หรือเป็นแต่ผมจะตั้งไว้ที่ Q เท่ากับเท่ากับ false อ่ะ if pi จุด pixel วงเล็บเปิดปิด แล้วเราก็เอา position ตรงนี้มาครับ position ของ text 1มา มันก็จะได้เป็น 378 340เท่ากับ เท่ากับ วงเล็บเปิดปิด 0 0 0เฮ้ย ไม่ใช่ เดี๋ยวผมลืม colon enter แล้วก็ใช้คำสั่งคลิกที่ position 378 และ 340 อันนี้จะเป็นอันแรก แล้วเราก็ก๊อปมาเลยครับ ก๊อปมันมาทั้งดุนนะแล้วก็เปลี่ยนแค่ตำแหน่งนี้ครับ 448 448 ถามว่าตรงนี้คืออะไรใช่ไหมครับ ในคลิปของท่านฝรั่งคนนั้นเขาจะเป็นเขาจะใส่ตรงนี้เป็น 0 ใช่ไหม แต่ตามที่ท่านฝรั่งนั้นอธิบายไว้ก็คือ ตรงนี้จะเป็นค่าของ RGB ครับ หรือค่าสีนั่นเอง และไอ้ตรงนี้ถ้าเราใส่ตรงนี้ไปมันจะนับแค่ red ครับผม แต่ถ้าเราไม่ใส่อะไรเลย ถ้าเราใส่1จะนับที่ green ถ้าใส่ที่2จะนับที่ blue ถ้าไม่ใส่อะไรเลย จะนับค่าสีทั้งหมด ก็คือเอาง่ายๆคือไอ้ตรงเนี้ยผมไม่ใส่เพราะว่าผมจะใส่ค่าทั้งหมดมันชัวร์กว่า ถามว่าค่าทั้งหมดนี้คือค่า RGB แล้วถามว่าถ้าเปลี่ยนทำไมไม่ใช้ตรงค่านี้ทั้งหมด เพราะว่าเราต้องการให้มันคลิกที่สีดำ เราไม่ต้องการให้คลิกไอ้ตรง sky piano อะไรตรงนี้ ตรงพื้นหลังเราไม่ต้องการครับ อ่ะ Win 32 API set cursor pos ไม่มีโมดูลนี้เหรอ ผมเขียนผิด เมื่อกี้ผมลองรันดูไปแล้ว มันดันผิดพลาดครับ ผมเลยลองมาดูว่ามันมีคำสั่ง มันไม่มีคำสั่งนี้ครับ ต้องเป็นที่ set cursor pos นั่นเอง ลองดันอีกทีหนึ่ง อ่ะ รันได้แล้วครับ เราปิดไป เมื่อกี้นี้โค้ดเกิดการ error ผมก็เลยมานั่งดูว่าโค้ด error ที่ตรงไหน ผมลืมไปว่ามันมี left down <laughs> ผมลืมไปเขามันต้องใส่คำว่าเมาส์ครับ ขออภัยเป็นอย่างสูงจริงๆ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นใหม่ดีกว่า มาดูว่าโค้ดทำงานอย่าง ทำงานแล้วล่ะ และเวลาเรายกเลิกอย่าลืมกด Q นะครับ เวลาเราจะยกเลิกใช้โค้ดนะ ถามว่าทำไมเมื่อกี้มันถึงแตะไม่ทันใช่ไหมครับ เพราะว่าไอตัวโค้ดตัวเนี้ยเราตั้งไว้ตรงประมาณตำแหน่งนี้ แล้วมันต่ำเกิน ถ้าใครเปลี่ยนเราก็เปลี่ยนที่ position ครับ เราก็เปลี่ยนไปสัก 250แล้วกด start เห็นป่ะ คราวนี้มันก็จะตั้งประมาณสูงมาก ซึ่งแน่นอนว่าผมจะทิ้งลิงก์ GitHub ของผมไว้ที่ข้างล่างนี้ และผมจะเอาตัวโค้ดนี้ ตัวของ source code นี้เอาไว้นะครับผม ใครที่ชอบคลิปนี้ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามฝรั่งคนที่ผมบอกคือ Client Bruce ที่เขาสอนการเขียน Python แบบนี้ให้นะครับ ผมแนะนำทริคอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเราจะทำเนี่ย ผมแนะนำว่าต้องวัดตรงของ xy เองนะ ไม่สามารถก๊อป xy กันได้ นั่นเองครับผม แต่คำสั่งต่างๆก๊อปได้หมดเลยนะ แต่จะต้องไปเปลี่ยนที่ค่า xy เอง และก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ